วีซ่าเยี่ยมเยียนอังกฤษ ผู้เชิญต้องขอเอกสารเชิญจากราชการไหมคะ หรือเขียนจดหมายเชิญเองได้เลย อังกฤษไม่ต้องขอเอกสารราชการนะครับ ประเทศที่ไม่ต้องขอก็คืออังกฤษ ออสเตรเลีย อเมริกา แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ ฟินแลนด์ ประมาณนี้ ก็อย่างถ้าเป็นอังกฤษนี่คือเขียนจดหมายเชิญ แล้วก็สำเนาพาสปอร์ตตราประทับที่ผู้เชิญเคยมาไทย แต่ว่าเน้นเลยนะ พวกนี้ต้องส่งนะ เพราะบางคนนี่แบบไม่ยอมส่งเลย <laughs> หมายถึงพวกฝรั่งอะที่ต้องส่งแน่ๆก็คือบัญชีธนาคารย้อนหลัง 3 เดือน เพราะเขาจะดูเงินผู้เชิญแน่ๆ อังกฤษเนี่ย แล้วก็พวกเอกสารการเงินอื่นอย่างพวกภาษีหรือว่าถ้าเกษียณก็หลักฐานรับเงินเกษียณก็คือส่งให้ผู้เชิญควรจะส่งให้มากที่สุด คือประเทศไหนที่ไม่ได้ต้องทำใบการันตีอ่ะผู้เชิญควรจะส่งให้มากที่สุด เพราะถ้าประเทศที่ต้องทำเนี่ยหมายความว่าเขาไปติดต่อราชการที่นั่นมาแล้ว เหมือนถูกพรูฟมาส่วนหนึ่งแล้ว ฉะนั้นถ้าต้องมีใบการันตีเราจะมีโอกาสผ่านง่ายขึ้นอยู่แล้ว แต่นี้มันไม่มีไง ฉะนั้นเราผู้เชิญต้องส่งให้เยอะ